สวัสดีครับอยู่กับรายการ SDCG หรือ Special Day Cat Gaming นะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับนี่เป็นคลิปที่2ของผมนะครับผมก็หายไปนานครับไม่ได้กลับมาแคสเลยครับ เนื่องจากPlayStation Studio ของผมไอ้น้องหมดอายุนะครับผมก็เลยไปต่ออายุมาแล้วครับโอเควันนี้ผมก็จะมาแคสกันเลยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกมนี้ครับ Penumbra นะครับ Black Plage ครับแล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า ขออภัยด้วยครับที่ต้องเรียนแบบพี่ออยนิดนึงไม่แบบนิดนึงครับผมจะตั้งพอพี่ออยผีน้ำปลาใช่ไหมครับผมจะตั้งว่าผีจับปลาครับโอเคครับพี่ออยคงไม่ว่าอะไรนะครับ โอเคก็มา new game แล้วก็เล่นแบบ normal ดีกว่าครับไอ้ easy ดูแล้วมันกาก
Without this knowledge.
ไม่ต้องดูครับไอ้ที่ว่ามันเขียนที่อะไรไม่รู้ loading gamer แล้วครับมันโหลดเลย โอ้มันโหลดแป๊บหนึ่งครับ นานชิบหาย ไอ้ สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ แบบเสร็จแล้วอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอ้ย ตื่นขึ้นมา ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงจำหนังครับ โรงจำนำครับอ๋อไม่ใช่ครับโรง เรือนจำครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าโรงจำนำครับโอ้ย นั่นไงโรงจำนำมีของเต็มเลย โอเคโรงจำนำเฮ้ยกระดาษที่อะไรอ่ะ เฮ้ยแหลกก่อน มึง ออกไปวะ โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ยเหรียญบาท อ๋อ เฮ้ยเสียงนี้อะไร อิดล็อกยัดแม่มันล็อก แฟบแม่งเลยอ๋อ ไอ้สัส มึงเป็นไรอะแฟบไงมึงจะมาร้องอยู่เนี่ยไอ้สัส มึงแฟบตัวยี่อะไร เฮ้ยมีอะไรด้วย เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ ทำไมเปิดไม่ได้ แล้วอันนี้มันคืออะไร แล้วนี่มันคืออะไรฟังแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนและไม่รู้มันมาได้ยังไง เฮ้ยพอเลยครับเดี๋ยวจะ เลยเหี้ยไปใหญ่ มันเกี่ยวข้องอะไรด้วยวะ ใส่ของเข้าไปได้ปะ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไฟ พอเลยอุ้ยใส่ได้ว่ะหมุนด้วย เฮ้ยอะไรทำไมมันแข็งอ่ะ โรงจำนำนี่ของเก่าทั้งนั้นเลย เฮ้ย สัตว์ โอเคครับหมุน มันลงมันลีมิลล่ามันลาเมลาเมลลี่ มันลงมันลืมแม่มันแข็งเลย เฮ้ยสัตว์แล้วกูจะหมุนได้ไงอ่ะ สัตว์มันเหี้ยอะไรวะ ใส่ไม่ได้นี่หว่า โอเคครับ หมุนต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอาเหรียญมาใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มันไม่ได้ครับ งงจังครับว่ามันคืออะไร อ๋อ ของพี่ออยมันใส่ได้นี่ครับ ทำไมนี่มันใส่ไม่ได้สัตว์ คอมมันเกี่ยวกับคอมที่กูกากกว่าเนี่ย ไอสัตว์ ลองใส่เหรียญดูดิ ไอสัตว์ไม่ได้เบอร์ เหี้ยอะไรวะ อ๋อ แล้ว มันไม่ไป โอเค โอเค เครื่องช็อตมาเนี่ยไอ้ลงจำนำเครื่องช็อตไอ้สัสเครื่อง ช็อตรู้ไหมเครื่องมึง ช็อต เฮ้ยอึดจังวะเครื่อง อ๋อ โอเคว่าแล้วมันใช้ได้แล้วนี่ครับ เปิดไฟครับ หลังจากที่เราก็หลุดมาจากโรงจำนำครับแล้วก็มันจะบอกว่า I want so yet แม่ <laughs> ไม่ใช่ โอเค เอ้ากูจะเวียนหลับไหมไอ้ซ่า มันเป็นอะไรเนี่ย เอ้า โทษครับโทษ กลับไป โอเคไปทางไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ยเวียนหลับอยู่นะเนี่ย เอ้ย ไอ้ชาติกูไม่หลงนะครับลำนี้กูไม่หลงนะ กูสัญญากูจะไม่หลงอีกแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับเป็นหลายรอบแล้วครับผมจะไม่หลงอีกแล้วครับ โอเค ใช่ถูกแล้ว เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะอ๋อผีจับปลา เฮ้ยเพื่อนไปจับปลาฉันเปล่า <laughs> ไม่ใช่ จับปลาจับปลากันดีกว่า Solution โอ้ย ตุ่ม กระโดด เฮ้ยหาไฟฉายตาเขียด นมโคโคโคล่า เฟร แฟะ แฟะครับไม่ใช่เฟรเราจะเรียกมันว่าแฟะนะครับ เราจะตาไฟฉายตาเขียด กูรู้ครับมันจะตกแน่ ลุก เย็ดแม่ ไอสัตว์ไอ ออกมา เอาไอ้เหี้ยติดแล้วล่ะไอ้สัตว์ ออกมา นายเป็นไม้แค่อันเดียวที่จะใช้ได้นะเว้ยอย่าตกลงไปอย่าตก ขอร้องละช่วยฉัน นำพาฉันไปสู่แสงสว่างที่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาไอ้สัส มึงเลยจะพากูไปหาแสงสว่างได้ มึงพากูไปหาแสงสว่างได้ไอ้เหี้ยมึงออกมาไอ้เหี้ย เออออกได้สักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก เอาไอ้เหี้ยมึงตกอีกทำไมเนี่ย เฮ้ย กูรำคาญแล้วนะเว้ย อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ตก กูรำคาญที่หมายเลยครับตรงนี้ โดดข้ามได้ปะเนี่ย เออ เฮ้ยเย้ ขอบใจหินน้อยมึง กลับไปไป เยี่ยมาก เอ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ชะชะชะ ออกมามาสู้กับกูดีกว่า มาสู้กับกูมึงไอ้เหี้ยไอ้ไก่อ่อน เอ้ากูใช้ไฟผ่านไฟฉายทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ โอเคอะ โอเคฮะในที่สุดก็ผ่านโรงจำนำกับ โรงเล่เนื้อหมูมาได้นะครับ แล้วยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเจอกันในผีจับปลา part 2นะครับสวัสดีครับ
Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with Insert today's special side.
อะไรของ มึ ง
A happy worker is an